ครับ เราสิเบิ่งนักศึกษาเกาหลีนะครับ ไปเบิ่งกันครับ การศึกษาเขาเป็นจั่งใดครับ เด็กน้อยเกาหลีการแต่งตัวการนักเรียน เบิ่งครับพี่น้อง ครับกลุ่มบักใหญ่เลยครับ พู้นครับโรงเรียนเขา สี่แยกไฟแดงพู้นนะครับ มาแต่พู้น เลิกเรียนยามมื้อแลงครับ เบิ่งทางนี้ครับ นะครับ เป็นกลุ่มบักใหญ่เลยนะครับ ครับ การศึกษาก็สิเป็นแบบพวกสไตล์ฝรั่งนะครับ การแต่งตัวเขาบ่มีการชุดนักศึกษาใส่ชุดจั่งใดไปก็ได้นะครับ บ้านเราเอิ้นชุดหยัง ชุดไปรเวต ชุดอิหยังบ่ เจ้าเอิ้น นี่ครับ สี่แยกไฟแดง พู้นครับโรงเรียน โรงเรียนนะครับที่ขึ้นไปเทิงตึก ขึ้นไปเทิง พู้นครับขึ้นไปพู้นครับ เห็นบ่ครับโรงเรียนเขา ทางลงเขามี มีสองทางนะครับ ทางหนึ่งก็อยู่ทางฝั่งซ้าย ทางหนึ่งอยู่ฝั่งขวาครับ ลงมาทางฝั่งขวาก็สิผ่านไฟแดงนะครับ ผ่านไฟแดงหม้องนี้ เป็นสี่แยกไฟแดงครับ หม้องนี้เป็นร้านไทยนะครับ ร้านขายของ ของ ของไทยนะครับ ของใช้ของสอย ของแนวกินทุกอย่างครับ ของไทยก็มีหม้องนี้ครับ ธงชาติไทยนี่ครับ นี่ครับบ้านเมืองเขาเจ้าก็เป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ ตึกราบ้านช่อง พู้นครับซุมนั้นกำลังย่างมาพู้นครับ รอรถไฟแดงสามสี่คน คนไทยก็อยู่จั่งซี้ล่ะครับ เฮ็ดงานก็สิอยู่นำแบบนี้ล่ะ ครับกำลังย่างมา ผู้สาวเกาหลีครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง ไปโรงเรียนเขาก็สิมีแมสนะครับ ป้องกัน เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดขนาด ก็สิปิดหน้าปิดตาย่างมานะครับ สะพายกระเป๋าคนไทยครับ เขาสิย่างข้าม ข้ามหนทางไปซื้อของนะครับ ซื้อแนวอยากแนวกิน ช่วงนี้เป็นเวลาเลิกงานกับเลิกเรียนนะครับ คันซุมเลิกงานก็สิไปซื้อแนวอยากแนวกินมาเฮ็ดกินครับ ไว้เฮ็ดมื้อต่อไปนะครับ เข้าร้านไทย จับจ่ายใช้สอย ซื้อของนะครับ นางนี่มันใส่ส้งขาสั้นบ่ย้านหนาวบ่นี่หึ อาจสิบ่เห็นหน้าหมดนะครับ เห็นพอแบบว่า เห็นน้อยน้อย พอได้รู้ว่าเขาแต่งตัวลักษณะเขาเป็นจั่งใด งามอยู่ครับนางใส่ส้งขาสั้นนี่ครับ บ่กล้าถ่ายเขานะครับ ย้านเขา นี่แจ้งจับ แจ้งตำรวจนะครับ พู้นครับซุมหนึ่งออกมา ย่างผ่านหน้าร้านไทยมาครับ ไปทางไฟแดงนะครับซุมนั้น ครับคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้นะครับ พามาเบิ่งพอได้แค่หอมปากหอมคอนะครับ ครับ สวัสดีครับ